สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ช่องครูเกษตร Channel นะคะ ก่อนอื่นนะคะ บอกเพื่อนๆก่อนนะคะว่ามีคอมเมนต์หนึ่งนะคะในช่อง YouTube นะคะที่มา คอมเมนต์ว่า อัปเดตนะคะต้นไม้ที่ปลูกไปให้ดูหน่อยนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะคะ ซึ่งนะคะต้นไม้หรือต้นผลไม้นะคะที่เราปลูกไปนะคะ จะครบ 2 ปีเต็มนะคะ ประมาณเดือนพฤษภานะคะ คลิปนี้นะคะที่ครูทับทิมมาถ่ายนะคะ เป็นช่วงเวลา ปลายเดือนมีนาคมนะคะ ก็คืออีกประมาณ 2-3 เดือนจะครบ 2 ปีเต็มนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะครูทับทิมนะคะก็ มารดน้ำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือใช้วิธีการเดิมนะคะ เพื่อนๆกลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะคะ ก็คือว่าครูทับทิมนะคะ ปีที่2ในครูทับทิมใช้เรือดูดน้ำช่วยเบาแรงในการ รดต้นไม้หรือต้นผลไม้พวกนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปซูมดูใกล้ๆนะคะ ว่าเขาเป็นยังไงบ้างแล้วนะคะ เพื่อนไปดูเลยค่ะ ชนิดแรกนะคะที่จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ทุเรียนนะคะ ทุเรียนนี่นะคะ อาทิตย์ที่แล้วนะคะครูทิมก็เอาปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ปุ๋ยขี้ไก่ธรรมชาติของตัวเองนี่แหละนะคะ มาใส่นะคะ ถามว่าทำไมใส่ช่วงฤดูแล้งนะคะ ก็ มันก็เป็นปุ๋ยขี้ไก่ที่มันผสมดินนะคะเพื่อนนะคะ ก็เขาก็แตกยอดอยู่นะคะอันนี้ เดี๋ยวครูทิมจะพาไปดูทุกต้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ปลายเดือนนะคะ ปลายเดือนมีนาคมนะคะ ก็เรารดน้ำอาทิตย์ละครั้งนะคะ เพื่อโดยวิธีการใช้เรือดูดน้ำมาช่วยนะคะ เพื่อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้ แต่อันนี้ตายนะคะเพื่อนครูทิมรู้สาเหตุอยู่มีช่วงหนึ่งนะคะ หลังปีใหม่ครูทิมไม่ได้มารดนะคะ เพราะว่าติดภารกิจเยอะ เขาก็เรียบร้อยไปหนึ่งต้นนะคะ อันนี้ ก็ แตกยอดแล้วก็เริ่มใบเขียวแล้วนะคะเขาแตกยอดแล้วนะคะ อาทิตย์ละครั้งนะคะ ปีนี้ดีหน่อยนะคะเพื่อนเพราะว่า ครูทับทิมนี่นะคะ มีเรือดูดน้ำเพราะฉะนั้น ปริมาณน้ำที่เราใช้รถเขาก็เลยได้เยอะกว่าที่เราหิ้วน้ำ หรือตักน้ำมารดนะคะ ก็ได้เยอะนะเพราะแล้งปีนี้เขาก็จะได้ รับน้ำมากขึ้นอยู่นะคะ เพื่อนดูน้ำไปด้วยเลยนะคะนี่นะคะ เรือดูดน้ำเรานี่นะคะ น้ำก็เลย ได้ขึ้นมาเยอะหน่อยนะคะ เพื่อนๆกลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะคะวิธีการใช้งานของเขานะคะ เรือดูดน้ำนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ครูทิมก็มี เดี๋ยวจะมีท่อประปาต่อมาเพิ่ม ก็จะมีต้น อะโวคาโดหนึ่งต้นก็ไม่ตายนะคะเพื่อน แล้วก็แถวนี้จะเป็นต้นมะไฟนะคะ ตอนนี้คนงานครูทีมกำลังเอาท่อประปาไปต่อนะคะ ต่อกับเรือดูดน้ำ เนี่ยต้นมะไฟนี่นะคะเพื่อน มีหลายท่านนะคะมา คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังว่าปลูกต้นมะไฟในสวนยางพารานี่นะคะ ได้ทานแน่นอนนะคะได้ทานแน่นอนเท่าที่ครูทับทิมประเมินดูก็น่าจะประมาณนั้นเพื่อนดูความ โตของเขานะคะตอนนี้ยางพาราครูทิมก็เริ่ม มีใบแล้วนะคะประมาณมีนาเนี่ยเขาจะ ใบเขาจะเริ่มนี่แล้วนะคะ ผลิใบแล้วนะคะก็จะไม่มีแสงแดดเท่าไหร่นะคะ อันนี้พามาดูต้น ประเภทที่สองนะคะผลไม้อันที่สอง นะคะก็คือต้นมะไฟนะคะ แถวนี้เรายังไม่ได้รดน้ำนะคะ เดี๋ยวครูทิมถ่ายคลิปเสร็จก็ จะไปทำงานเหมือนกันนะคะ ต้องช่วยกันนะคะเพราะว่าเราจะ เดี๋ยวครูทิมจะถ่ายให้ดูนะคะว่า เราใช้วิธีการไหนนะชนิดที่สามเงาะเพื่อนๆดูเงาะนะคะ อันนี้เงาะก็ สูงชลูดขึ้นนะคะแต่ว่าไม่ตายนะคะไม่ตายเพื่อน นี่นะคะแตกยอดนะคะเราก็ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ให้เขาเหมือนเดิมแหละนะคะเหมือนกับชนิดอื่นนะคะ เป็นขี้ไก่ธรรมชาติของเรานี่แหละนะคะ นี่นะคะแตกยอดจนใบเขาจะเริ่มเขียวแล้วนะคะ ก็คือเรา รดน้ำมาเรื่อยๆนะตั้งแต่แล้งมานะคะ อาทิตย์ละครั้งนะคะ เพื่อนดูนะคะ ไหวนะคะไหวนะคะ ก็จะมีต้นที่มันโตยากผลไม้ที่มันโตยากก็มีนะคะ อันนี้เงาะ ก็ไม่ตายนะคะเพื่อนมาอัปเดตว่าเงาะก็ไม่ตายสักต้นนะคะ ที่ถ่ายเพื่อนดูมีตายแค่ทุเรียนหนึ่งต้นใช่ไหมคะ ดูต้นนี้นะคะ นี่ นะคะแตกยอด เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าที่พูดไปก่อนหน้านะคะว่าปีนี้ความที่เขาน่าจะได้รับน้ำเต็มที่นะคะเพราะว่าเราใช้เรือดูดน้ำนะคะเพื่อน อันนี้คือคนงานของครูทับทิมนะคะนี่ <laughs> นะคะก็เราทำงาน วันละประมาณไม่เกิน2 ชั่วโมงนะคะเพื่อนก็คือทั้งต่อนี่ค่ะเดี๋ยวเราก็จะต่อไปกลางสวนที่จะมาถ่ายให้เพื่อนดูนะคะ ชนิดที่4นะคะ ต้นมังคุด มังคุดจะรอดไหมนะคะถ้าเพื่อนๆกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะอาการเขาก็ตั้งแต่ตอนปลูกแล้วค่ะเพื่อนเพราะว่าครูทิมใช้กิ่งตอนนะคะใช้กิ่งตอนที่ได้มาเล็กมาก นะ ได้มาเล็กมากเขาก็ได้ประมาณนี้เนาะ เท่าที่ครูทิมสังเกตนะเขาจะแตกต่างจาก ผลไม้ชนิดอื่นอยู่นะคะ แต่ก็แตกยอดแล้วนะคะแตกยอดนะคะ ใส่ปุ๋ย แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งครูทิมคิดว่ามันไม่ใช่เทคนิคหรอก ครูทิมคิดว่าคนที่ปลูกผลไม้หรือต้นไม้น่าจะรู้ว่าการที่เราคลุมด้วยฟางนะคะเพื่อนเนาะมันก็จะเก็บความชุ่มชื้นให้ ผลไม้หรือต้นไม้เราอยู่แล้วนะคะ อันครูทิมปีนี้ครูทิมก็เลยเอาฟางมาคลุมนะคะด้วยนะคะ นี่แตกยอดแล้วนะคะ ก็ รอดแท้หรืออาการไม่ค่อยจะดีอยู่ต้นเดียวนะคะมังคุด นอกนั้นเขาก็ อยู่ได้อยู่นะคะเพื่อนอัปเดตเพื่อนดูนะคะชนิดที่4นะคะ ชนิดที่4ก็อาจจะด้วยที่บางทีนะคะ เราขาดช่วงในการมารดน้ำเขานะคะก็อาจจะมีผลนะคะ เขาก็อาจจะแบบ ใกล้จะตายบ้างอย่างเช่นทุเรียนนะคะมีช่วงหนึ่งที่ครูทิมไม่ได้มารดนะคะก็ เขาก็ นั่นแหละค่ะก็ เรียบร้อยไป1ต้นนะคะชนิดที่5นะคะเพื่อนลองกองนะคะลองกองก็ครูทิมก็ใส่ปุ๋ยเหมือนกันนะคะแต่ว่าครูทิม เอาฟางขึ้นมากลบปุ๋ยอีกทีหนึ่งนะคะพอดีเอาขึ้นมากลบทันนะคะเขาก็อยู่ข้างล่างนะคะปุ๋ยขี้ไก่ นะ อันนี้ใส่ไป หลายกระสอบพอสมควรนะคะเพราะว่า ครูทิมมีปุ๋ยขี้ไก่ของตัวเองพอดีเลี้ยงไก่พื้นบ้านด้วยนะคะ นี่นะคะ คนงานครูทิมก็กำลังต่อ นะคะ ต่อท่อน้ำมานะคะ อันนี้เห็นไหมคะเพื่อนๆแตกยอดแล้วนะคะ แตกยอดแล้วนะคะลองกอง นี่นะคะเพื่อนครูทิมก็จะมีโอ่งแล้วก็จะมีถังน้ำอีกหนึ่งถังนะคะมาตั้งไว้นะคะแล้วก็จะ คิดว่าประมาณ 2-3 แถวเราก็เดินไม่ไกลนะคะเพื่อนเราก็ทุ่นแรงของเราไปเนาะนะคะมนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐนะคะต้องฉลาดทำไงตัวเองเหนื่อยน้อยที่สุดแล้วก็ ใช้เงินน้อยที่สุดนะเพื่อน <laughs> นะคะถ้ามองกลับไปแถวโน้นก็จะเป็นมังคุดเป็นทุเรียนนะเราก็จะถอดสายถอดท่อประปาออกแล้วก็ถอยๆไปเรื่อยนะคะก็ประมาณ2จุดนะคะเราก็ครบแล้วนะคะเพื่อนนะ อันนี้ก็ เกือบ นะคะ เกือบไม่รอดนะคะ แต่ก็พอได้นะคะ เนี่ยถ้า เกิน1อาทิตย์ไปเนี่ยเราไม่มารดน้ำให้เขาเนี่ยเขาก็น่าจะ แห้งนะคะเพื่อนพันก็คืออาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ เราติดภารกิจยังไง โดยเฉพาะช่วงนี้เนาะปลายมีนาแล้วก็ เดินเข้าไปหาเมษานี่ร้อน อุณหภูมิวันนี้นะคะ เพื่อน39องศานะคะ แต่ว่าได้ยินว่าจะมีฝนตก 20-30% แต่เราก็มันคงไม่ถึงบ้านเรานะคะ เราก็ต้องมาดูแลเขาก่อนอันนี้ต้นเล็กนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ ต้นที่เขา เจริญเติบโตดีนะเพื่อน ก็ไม่ค่อยห่วงเขาเท่าไหร่ก็คือตรงที่ว่ามันยางพาราเราเริ่มมีใบแล้วไงเพื่อนนะคะ อย่างน้อยก็จะป้องกันแสงแดดให้เขาได้บางส่วนอยู่แต่ว่าก็มีเพื่อนหลายคนบอกว่า พอ ถึงสักระยะหนึ่งเขาไม่มีแสงแดดเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้มีผลผลิตอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ ช่วงนี้ครูทีมลุ้นแค่ว่าเขาจะรอดไหมก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวไปดูชนิดสุดท้ายนะคะเพื่อนสุดท้ายนะคะมี2ต้นที่โตหน่อยนะคะ ก็คือเป็นต้นโกโก้ที่ครูทีมได้แถมมานะคะ เขาก็รู้สึกว่าเขาจะโอเคอยู่นะคะเพื่อนอันนี้ก็เป็นผลไม้ชนิดสุดท้าย2ชนิดสุดท้ายนะคะ ที่ครูทีมเอามาลองปลูกในแปลงสวนยางพาราลองดูนะคะ อันนี้เป็นกาแฟ ครูทีมว่าอาจจะด้วยว่ามันอยู่ที่สูงหรือเปล่านะคะ คือข้างล่างทางโน้นนี่มันก็จะเป็นแบบโซนประมาณว่าติดน้ำนะคะ แต่ตัวนี้ก็คือแบบสูงขึ้นมาหน่อยนึงนะคะเขาก็จะอาจจะแห้งกว่าปกตินะคะ หรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานเพราะว่ารู้สึกว่าใบเขาจะเหลืองกว่าชนิดอื่นนะคะ หรือเขาเป็นยังไงนะคะ ก็มาอัปเดตเพื่อนดูแล้วก็ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนี่แหละนะคะ เพื่อน ใส่ปุ๋ยให้เหมือนเดิม ตายแล้วนะคะ1ต้นนะคะ นี่นะคะ อันนี้ตายแล้ว1ต้นนะคะ คลิปก่อนหน้านี้ครูทีจำได้ว่ามาอัปเดตให้เพื่อนดูประมาณอายุเขาประมาณปีกว่านี่ มันจะมีบางต้นที่เขามีลูกกาแฟอยู่นะคะ เพื่อนๆกลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะคะ ปีแรกนะคะ ก็เนื่องจากว่าเป็น น่าจะเป็น เราตอนเนาะเราตอนนี่เขาก็พร้อมออกลูกได้อยู่แล้วแหละนะคะ นี่ก็ใส่ปุ๋ยเหมือนเดิมนะคะเพื่อนนะคะ เป็นชนิดสุดท้ายนะคะ ที่มา อัปเดตให้กับเพื่อนๆดูนะคะ นี่นะคะ เนี่ย คลิปก่อนหน้าจำได้ว่าต้นนี้แหละนะคะเขามีลูกติดมาด้วยนะคะเพื่อน นะคะ ทีนี้นะคะจะพาเพื่อนมาดูนะคะ วิธีการทำงานของบ้านเรานะคะ ก็คือเห็นไหมคะนี่ อันเนี้ยคู่เนี้ยของครูทับทิมนะคะก็จะตักไปแล้วก็ จะไปรด ต้นไม้นะคะ ตอนนี้น่าจะเป็นแถวสุดท้ายนะคะเพื่อนก็ อีกถังหนึ่งวันนี้ถังโน้นไม่เอามานะคะน่าจะขยับกลับไปนะคะ ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ ชมคลิปนี้จนจบนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิป แล้วก็เพื่อเข้าชมคลิปดีๆจากครูเกษตร Channel นะคะ วันนี้ครูทิมต้องขออนุญาตไปทำงานก่อนนะคะ ต้องไปรดน้ำต้นไม้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ